สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสำหรับคลิปนี้และเช้านี้ก็พยายามจะให้ความรู้เพิ่มเติมกับ VIP รวมทั้งทบทวนในเรื่องของการอ่านแท่งเทียนด้วยนะคะสำหรับกราฟทองค่ะเมื่อวานนะคะกราฟทองนั้นนะคะในส่วนของ Time Frame Day นั้นจบเป็นแท่งแดงเพราะว่าเนื้อเทียนของเขาสามารถหลุดเส้น 200 ใน EMA นะคะ EMA ถ้าหลุดแล้วก็คือแบบตรงนี้ค่ะเขาเรียกว่าหลุดนะคะหลุด แนวรับหลุดแนวรับคือแท่งต่อมาต้องเล่นหน้า sell เห็นไหมคะเมื่อวานก็แพมจึง confirm การเล่นการ sell ตลอดเลยและวันนี้คือนะคะกราฟทองแท่งนี้เรียกว่าแท่งส่งต่อนะคะแท่งส่งต่อจะเป็นแท่งที่เกิดจากแท่ง PA แท่งส่งต่อจะเป็นแท่งที่เกิดจากแท่ง PA จะเป็นแท่งต่อมาว่างั้นและแท่งนี้โอกาสส่วนใหญ่คือจะเป็นแท่งเทียนที่มีลักษณะคือจะลงไปได้แบบนี้นะคะจะเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ย้ำวันนี้โค้ชแพมจึงเลือกเทรดหน้า sell เพราะว่ากราฟหลุดเส้น 200 EMA ใน Time Frame Day แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกราฟของเราว่าวันนี้แผนของเราคือ Day เป็นส่งต่อใช่ไหมคะส่งต่อก็คือต้องเล่นหน้า sell เนาะแล้วคราวนี้นะคะสิ่งที่ต้อง confirm ได้ดีคือ H4 เป็น sell นะคะแล้วถ้า H1 เป็น sell อันนี้ก็สวยงามอลามแท้นะคะก็มีโอกาสลงต่อยาวๆเลยแบบนี้นะคะนั่นคือแผนนะนั่นคือวิธีการสำหรับคนมาใหม่นะคะคนมาใหม่ท่านจะต้องเข้าไปเรียนคลิปวิดีโอในห้องเรียนพื้นฐานหรือห้องเรียน M5 หรือห้องเรียน private ให้ครบก่อนท่านจะเข้าใจในสิ่งที่โค้ชพูดตอนนี้เหมือนโค้ชแพมจะอธิบายเป็น step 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 ในเรื่องของการอ่านแท่งแต่ความรู้พื้นฐานทั้งหมดได้สอนล่วงหน้าไปแล้วหรือว่าใครที่เรียนออนไลน์จะได้เรียนแล้วส่วนใครที่เรียนเจอตัวเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้เจอกันนะคุณจะได้เรียนแบบที่เพื่อนเรียนและรุ่นพี่คุณเรียนมาแน่นอนนะคะแล้วที่สำคัญนะคะก็จะเปิดหนังสือให้คุณได้เรียนเลยเป็นอะไรที่โชคดีมากนะคุณได้เรียนหนังสือก็จะทำให้คุณจำได้นะเพราะว่าการที่มีหนังสือแล้วเห็นภาพประกอบเนี่ยจะทำให้เราคิดออกนะโอเคมาว่ากันต่อในส่วนของ กราฟวันนี้คุณแพมจึงบอกว่ากราฟวันนี้เราเล่นหน้า sell นะเทรดเดอร์เพราะว่าแท่ง day เห็นไหมคะแท่งส่งต่อเนี่ยจะเกิดส่วนใหญ่จะเกิดที่แท่ง PA นะจะต่อที่แท่ง PA แท่งส่งต่อจะเป็นแท่งที่ PA เกิดขึ้นปุ๊บแล้วนะอันนี้กรณีหลุดแนวรับแท่งส่งต่อเนี่ยจะเกิดมาเป็นแท่งที่2และแท่งที่3เราก็ต้องเล่น sell เพราะว่ามันคือแท่งส่งต่อมัน confirm การลง confirm การลงปุ๊บแล้วสังเกตว่ากราฟทองค่ะมาถึงแค่เนื้อเทียนเท่านั้น กรณีที่มาถึงแค่เนื้อเทียนหรือว่าราคา1913แล้วไม่สามารถยืนเหนือราคา1913ได้ก็จะลงย้ำนะคะก็จะมีโอกาสมาที่แนวรับต่อมาคือราคา1903 1904หรือนะคะถ้ามีแรงมากพอยิ่งเย็นนี้มีข่าวนะก็จะมาที่มุมนี้เลยถ้าทะลุนะคะแนวรับเดิมตรงนี้ได้ก็จะมาตรงมุมนี้เลยราคาตรงมุมก็นู่นเลยค่ะเทรดเดอร์นะคะราคา1890ตรงโน้นเลยนะคะถ้ามีแรงเพราะวันนี้มีข่าวมีข่าวเนี่ยปุ๊บนะคะจะไปได้ดีว่างั้น นะคะส่วนนะคะวงเล็บต้องไม่อยู่เหนือ1314นะถ้าไม่อยู่เหนือ1314จะลงมาข้างล่างนะคะสำหรับใครที่ทนกำไรแต่โค้ชแพมบอกได้เลยว่าคือกราฟอะค่ะในทุกๆวันนะทำไมโค้ชแพมจะเน้นเรื่องการเก็บกำไรเพราะมันจะทำให้เทรดเดอร์มีกำไรไม่ว่าจะวิ่งมากวิ่งน้อยวิ่งส่งต่อไปที่ไหนคุณก็จะได้กำไรเพราะว่ากราฟมันไม่ได้วิ่ง 3,000 จุดทุกวัน 1,500 จุดมันไม่ได้วิ่งทุกวันกับเทรดเดอร์เขาจะวิ่งก็ต่อเมื่อมีข่าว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 และข่าวหลายๆข่าวอันนี้ก็จะทำให้วิ่งไวนะ ไปดูใน time frame H4 นิดนึง time frame H4 ขึ้นมาชน envelope ค่ะ envelope นี่กลายเป็นเทรนเรียบร้อยนะ แต่ envelope แล้วร่วงแต่ envelope แล้วร่วงแบบเนี้ยก็ถือว่ากราฟนะคะใน time frame H4 แต่ว่ายังไม่จบ H4 H4 จะจบตอน 11 โมงนะคะอ่ะคราวนี้เมื่อเรารู้แล้วว่านะคะ วันนี้เราจะเล่นหน้า sell ใช่ไหม เราไปเช็คที่ H1 ค่ะ เห็นไหมคะ H1 นั้นมาเจอ high เดิม high เดิมของเนื้อเทียนพอดีตรงโซนนี้ H1 นะคะ ตรงนี้เรียกว่าแนวต้านนะ แล้วเวลาโค้ชแพมวางคือโค้ชแพมจะวางด้วยโซน แต่ทั้งหมดให้เราอ่านแท่งเงา แท่งเงานะคะอ่านแท่งเงา สมมติว่าตอน 10 โมงเป็น PA sell อันนี้เขาเรียกว่า PA sell นะ ถ้าแดง 1 แท่งนะคะ แดงแท่งเนี้ยยังไม่ใช่ PA นะ เพราะว่าแดงสั้นกว่าเขียวยังไม่ใช่ PA จะเป็น PA ก็ต่อเมื่อต้องมีแท่งแดงอีกหนึ่งแท่ง แท่งนี้เขาเรียกว่า PA ถ้าสมมติว่ากราฟลงตามคาดการณ์นะ 10 โมงเป็น PA ปุ๊บก็มีโอกาสลงต่อก็เข้า sell ได้ว่างั้นนะคะแล้วกราฟก็จะมีโอกาสไหลลงต่อนะ ไปดูที่ M5 M5 ตอนนี้หลุด M5 ลงมาแล้ว กรณีถ้าสมมติว่า 11 โมง ขออภัย กรณีถ้า 10 โมง H1 เป็น PA sell เราก็สามารถ sell ได้ก็ sell ตามโซนนะคะ ในส่วนของ M5 ก็จะดีจริงๆก็แพมมองว่ามันน่าจะประมาณนี้ มันอาจจะแบบไม่ถึงเราอาจจะต้องวางไม้แล้วเผื่อเอา แล้วก็ sell 2จุดแล้วกัน สมมติว่า นะคะสมมติว่ากราฟนะคะมาH1 เกิด PA sell ถ้า sell จุดที่ 1 แล้วลงถือได้ ถ้า sell จุดที่ 1 แล้วต้องแก้จุดที่ 2 อันนี้คือแก้นะคะ อันนั้นก็รอ 10 โมงนะ โอเคนะคะ ถ้าใครมีโอกาสเฝ้ากราฟหรือว่าดูกราฟ หรือว่าเข้าตลาดช่วงเช้าก็สามารถเล่นตามแผนนี้ได้นะส่วนใครแบบบางท่านมีธุรกิจมีงานประจำมีอะไรแบบนี้ถ้าเราไม่สะดวกก็ไม่เทรดนะคะ ก็รอเทรดเย็นหรืออเมริกาก็สามารถทำได้ โดยเฉพาะบางท่านทำธุรกิจอื่นๆค่ะ ธุรกิจแบบหลายธุรกิจมากนะคะลูกศิษย์โค้ชแพมก็มีคนที่ทำธุรกิจเยอะมาก ก็รอเลือกเทรดเฉพาะอเมริกาก็ได้นะ บางท่านก็คืออย่างโดยเฉพาะลูกศิษย์ยุโรปหรือต่างประเทศเนี่ยก็คือนะคะในช่วงเวลาบางท่านอาจจะต้องทำงานประจำโน่นนี่นั่นไม่มีเวลาดูกราฟ ให้รอเทรดกับโค้ชอเมริกาก็ได้ อาจจะเฝ้ากราฟ 2-3 ชั่วโมงแล้วทำกำไรในทุกๆวันแบบนั้นก็ดีเหมือนกันคุณจะได้ไม่เครียด เวลาคุณเข้าออเดอร์แล้วไม่ฟ้าทุกอย่างมันจะไม่สวยงาม บางครั้งมันเข้าแล้วฟ้าดีค่ะ แต่บางครั้งมันเข้าไม่ฟ้า ซึ่งตรงนี้แหละคุณจะกดดันแล้วกลายเป็นว่างานประจำก็ไม่ดีดี งานเทรดก็ไม่ได้ดี เอาเป็นว่าเลือกเวลาเทรดนะเทรดเดอร์นะคะเลือกเวลาเทรดเลือกที่เราสะดวกที่สุดมีสมาธิที่สุด คนที่นะคะเป็น full time แน่นอนก็จะมีโอกาสเห็นกราฟและหาจุดเข้าทำกำไรได้ดีกว่า อันนั้นก็เป็นธรรมดานะ แต่สมมติว่าถ้าคุณไม่สะดวกก็ไม่ต้องนะคะ โอเคนะคะ ก็รอ 10 โมงก่อน เพราะว่าถ้ากราฟยังไม่จบแท่งเทียนเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ confirm ก็เดี๋ยวมันจะกระชากลากไปนะ โอเคนะคะ อัปเดตกราฟทองแล้วก็แผนการเทรดเพิ่มเติมเพื่อให้ท่านเข้าใจว่าทำไมโค้ชแพมมานี่ถึงเลือกเทรดหน้า sell เพราะว่ากราฟใน time frame นะคะ ใน time frame day นั้นเป็นแท่งส่งต่อตามแผนนี้นั่นเองค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปของท่านได้ฟ้าได้บวก ถ้าอย่างที่โค้ชแพมบอกว่าเวลาโค้ชแพมเนี่ยจะเน้นจุดเข้าแม่น 1 เข้าแล้วต้องฟ้า ถ้าเข้าไม่ฟ้าแล้วมีการแก้แก้ก็คือต้องแก้แล้วฟ้าแล้วออกนะคะหรือว่าย่อขาดทุนน้อยออกหาจุดเข้าใหม่นะคะ นั่นคือวิธีการของเรานะ ขอให้ท่านนะคะ เรียนรู้ฝึกฝนเข้าเรียนคลิปเยอะจะสามารถทำเงินได้เยอะ ยินดีกับพี่เทนนะคะ ที่นะคะเรียนทอง5นาทีเจอตัว วันที่มาเจอกันก็มองเห็นในตาและมองเห็นนะคะ ความมุ่งมั่นที่จะเอาวิชานี้ไปทำเงินให้ได้ และวันนี้ก็ส่งข่าวดีมาบอกว่านะคะ จะเขียนลาออกราชการวันที่ 1 มกรานะคะ ก็ยินดีด้วยกับนะคะอาชีพเทรดเดอร์อาชีพมหัศจรรย์เปลี่ยนชีวิตได้ตั้งแต่ตัวครูตัวโค้ชแล้วก็ลูกศิษย์ทั่วโลกเยอะแยะมากมาย เชื่อว่าทุกคนถ้าตั้งใจเรียนไม่เกินความสามารถของคุณทุกคนค่ะ จงเรียนรู้ฝึกฝนและตั้งใจทำต่อไป เรียนรู้ในคลาสเรียนรู้ในกลุ่มไลน์ทุกวัน สิ่งที่โค้ชแพมสอนในทุกๆวันคือวิชาทำเงินและวิชาความมั่งคั่ง ที่คุณจะมีติดตัวตลอดชีวิต ขอให้ท่านตั้งใจฝึกฝนนะคะ สวัสดีค่ะ